วันนี้นะคะจอยจะมาพามาดูว่าย้ายต้นกล้ายังไงให้รอดนะคะ ย้ายอันนี้จะย้ายไปลงกระถาง เอาชุดนี้เลยแล้วกันเหลืองๆ นี่ค่ะ ไป อันนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมดินไว้แล้วในกระถาง นี่เลยขั้นตอนแรก เราก็จะ มะเขือเทศเป็นอะไรที่แบบ รากเอาลงลึกเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่ารากเขาสามารถแบบแตกเข้าตาเป็นออกมาเป็นรากได้ อันนี้นะคะ นี่จอก็จะเอาลงลึกหน่อย เอาลงลึกหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่ามะเขือเทศ นี่เลยค่ะประมาณนี้ แล้วก็จะเอาลงประมาณนี้ ค่อยๆกบดินนะคะ ค่อยๆกดดินลงไปแล้วก็เอามือเรากด ดินเบาๆค่ะนี่ ดินเบาๆ ลิใบล่างสุดออกเพราะมันเหลืองแล้วก็ลดการคายน้ำด้วยค่ะ นี่ก็จะเอาลง2กระถางนะ เพราะต้นกล้าไว้ตั้งแต่ หลายเดือนที่แล้ว ยังไม่ได้เอาลงเลย นี่ค่ะ ใบล่างสุดออกลดการคายน้ำ แล้วก็กดลงเบาๆ ลงเบาๆเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็รดน้ำตามให้ชุ่ม นี่ปุ๊บ ค่ะ วันแรกที่เราลงต้นกล้าไปแล้วอ่ะ เราจะไม่เอาไว้ในแดด 100% เราจะเอาไว้ในตรงที่มีแดดรำไรวันหนึ่ง เพื่อให้รากเขาเดินแล้วก็ให้เขาฟื้นตัวจากการเอาลงวันแรก นี่ ก็จะยกฟุบ ก็จะเอาไว้ในที่ร่มก่อน แต่ว่าอันนี้ส่วนตรงนี้ จะมี3กระถางนี้คือก่อนหน้านี้จอยลงทิ้งไว้ ก็คือจอยก็ทำเหมือน ลงวันแรกก็เอาไปไว้ในที่ร่ม แต่ว่าถ้าต้นเขาฟื้นตัวแล้วรากเริ่มเดินแล้ว เราก็เอามาวางกระถางวางไว้ตรงที่มีแดด 100% เลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศเป็นอะไรที่ชอบแดดค่ะ ถ้ามะเขือเทศอยู่ ในที่ร่มใบเขาก็จะหยิกหยิก ใบเขาก็จะไม่กลางนะคะ เหมือนแบบต้นเขาก็จะไม่สวย แต่ถ้าแบบเขาอยู่ในที่แดด 100% อะไรแบบเนี้ย ใบเขาจะกลางมะเขือ ฉะนั้นมะเขือเทศอ่ะเป็นอะไรที่ชอบแดดมากเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ที่จอยลงไว้ก็เขาก็ฟื้นแล้วก็คือรากเริ่มเดินแล้ว อันนี้คือ3กระถางเนี้ย 1 2 3เนี่ย คือจอย ลงไว้ เขาฟื้นแล้วก็เอามาวางไว้ตรง แดด 100% เลยค่ะ ตรงเนี้ย ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ถ้าคิดว่าคลิป ดีก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ